波泼摩佛，波泼摩佛，我是波波，我是波波。拜拜，北京，北京，我是波波波，我是波波。波泼摩佛，波泼摩佛，我是婆婆，我是婆婆。苹果，苹果，跑步，跑步，我是婆婆婆，我是婆婆。波泼摩佛，波泼摩佛，我是嬷嬷，我是嬷嬷。买买，明天，明天，我是嬷嬷嬷，我是嬷嬷。波泼摩佛，波泼摩佛，我是佛佛，我是佛佛。飞机，飞机，房间，房间，我是佛佛佛，我是佛佛。波泼摩佛，波泼摩佛，我们是波泼摩佛。
大家好 กลับมาพบกับเราซื้อบัวกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องการออกเสียงภาษาจีนไปใช่ไหมคะ เราเรียนตัวโปกับตัวโพไปวันนี้เราซื้อมีมาสอนอีก2ตัวก็คือตัวโมกับตัวโฟนั่นเองเด็กๆออกเสียงพร้อมกับเราซื้อเลยค่ะ โม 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 ต่อไปอีกตัวนะคะโฟ โฟ โฟ ทีนี้เราเรียนตัวโมกับตัวโฟไปแล้วทบทวนอีกรอบสิคะรูปที่เด็กๆเห็นตอนนี้คือตัวโมหรือตัวโฟคะ โมหรือโฟเอ่ย เห็นข่าวออกเสียงพร้อมกันค่ะ โม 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 แล้วรูปต่อไปนะคะ เป็นรูปตัวอะไรเอ่ย ตัวโฟนั่นเองออกเสียงอีกรอบค่ะ โฟ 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 ทีนี้เรามาทบทวนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะเริ่มค่ะ โป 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 ต่อไป โพ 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 ต่อไปนะคะ โม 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 ทีนี้ตัวสุดท้าย โฟ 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 อ่ะสำหรับวันนี้เราซือบัวก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆปรบมือเยี่ยมเยี่ยมเป็นภาษาจีนพร้อมกันค่ะ一二三很棒很棒อ่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะเด็กๆอ่ะใจเจียน